สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับห่างหายจากการทำคลิปไปนานวันนี้นะครับมาทำคลิปในส่วนของตัวรถแคป S พร้อมโปรแม็กซิ่งให้กับเพื่อนๆได้ชมความสวยงามในการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งและแคมเปญดีๆของทางอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับบริการนะครับถึงที่นะครับไม่ว่าอยู่จังหวัดไหน ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของในส่วนของรถอีซูซุทุกรุ่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมความสวยงามนะครับ อยู่ทางด้านหลังผมนี้จะเป็นในส่วนของตัวแคป S พร้อมโปรแม็กซิ่งสีขาวนั่นเองนะครับ บอกได้เลยนะครับ ในส่วนของแคมเปญการดาวน์ส่วนลดของแถมนะครับ ในส่วนของยอดส่งต่างๆนะครับ บอกได้เลยว่าถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพามาชมความสวยงามทางด้านหน้าก่อนเลย ในส่วนของตัวแคป S พร้อมโปรแม็กซิ่งของเรานั่นเองนะครับ ทางด้านหน้าในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นแบบสีเทานะครับพร้อมกับโลโก้อีซูซุขนาดใหญ่นะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์บนท้องถนน บอกได้เลยนะครับว่าเป็นอันดับหนึ่งไปแล้วนะครับของประเทศตอนนี้นะครับในส่วนของตัวแคป S ไฟหน้าเนี่ยของเราจะเป็นในส่วนของไฟหน้าแบบฮาโลเจนฮาโลเจนก็คือแสงจะออกสีทองทองหรือสีเหลืองๆนั่นเองนะครับตอนกลางคืนนะครับในส่วนของทางด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยวและเบ้าไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้มาสามารถรองรับที่จะติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้เลย มาดูทางด้านข้างการจัดทรงของคันนี้นะครับการจัดทรงของส่วนคันนี้นะครับจะจัดทรงในส่วนของการโหลดหน้า 2 หลัง 3 นิ้วนะครับมาพร้อมในส่วนของตัวแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ 18 นิ้วนะครับเป็นโปรโมชั่นที่เราแถมให้กับลูกค้านะในส่วนของแม็กรุ่นนี้นะครับจะเป็น CE 28 นั่นก็คือนะครับสีทองนี่สีทองมาดูใกล้ๆนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของแม็ก CE นะครับพร้อมกับในส่วนของครอบเบรกครอบดุมน็อตล้อเลือกสีได้เลยนะส่วนคันนี้นะครับเลือกจากสีน้ำเงินนะครับครบชุดบอกได้เลยนะครับว่าสวยงามกันเลยทีเดียว ในส่วนของทางด้านท้ายมาดูแม็กทางด้านท้ายนะครับแม็กทางด้านหน้าเนี่ยแม็กทางด้านหน้าเนี่ยขนาดกว้างนะครับจะอยู่ที่ 9.5 นิ้วนะในส่วนของตัว ทางด้านท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ 10.5 10.5 นี่คือจะดีตรงที่ว่าออฟมันจะลึกนะออฟลึกดูนะครับ นี่นะครับออฟลึก ลึกจริงๆนะครับ พร้อมกับในส่วนของตัวครอบดุมกับน็อตล้อสีน้ำเงินนะที่ลูกค้าจัดนะครับในส่วนของโปรโมชั่นให้เราจัดส่งให้เลยนะในส่วนทางด้านท้ายไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบโคมแดงนะมีเส้นแบบสายฟ้าโฉบเฉี่ยวเลยนะครับพร้อมกับหลอดแบบฮาโลเจนนะและในส่วนของตัวมือเปิดทางด้านท้ายแคป S ของเราจะเป็นสีดำไม่มีกันชนหลังนะครับตัวนี้จะไม่มีกันชนหลังมาจากโรงงานนะครับสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ สั่งได้เลยนะในส่วนของโปรโมชั่นของเรานะครับกระบะไลเนอร์แถมให้นะครับฟิล์มกรองแสงแถมให้นะครับ เดี๋ยวพามาชมทางด้านภายในของตัวรุ่นแคป S เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจของเพื่อนๆนะในส่วนของตัวแคป S ของเราตัวเริ่มต้นตัวนี้แต่บอกได้เลยนะครับอุปกรณ์ในส่วนของด้านภายในนะครับบอกได้เลยว่าไม่ใช่แบบตัวเริ่มจริงๆนะ <laughs> เดี๋ยวมาชมเลยนะครับ Open Cab แล้ว Open Cab เปิดแคปกันแบบกว้างๆเลยนะ นี่ ความกว้างทางด้านภายในเบาะแคปแถมให้นะครับ กว้างจริงๆนะครับ เพดานสูงนะครับ ทัศนวิสัยในการมอง ทางด้านหน้าบอกได้เลยนะครับ ว่ากว้างขวางนะ นี่กว้างมาก นี่มาดูทางด้านหน้านะครับ ทางด้านหน้าของเราในส่วนของพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยทางด้านคู่หน้านะ1แล้วก็ตรงนู้นนะครับ ตรงคู่โดยสารตรงนู้นเลยครับ1ลูกนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับเพื่อนๆนะครับ เกียร์6 สปีดแล้วนะประหยัดน้ำมันสูงสุด CD MP3 พร้อมในส่วนของตัวช่องต่อ USB และ AUX นี่เลยนะครับ ในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็กระจกสามารถปรับเลนองศาได้ด้วยนะ เบาะตัวนี้จะยังเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ระบายความร้อนได้ดีมากนะมาพร้อมกับในส่วนของปีกอกกระชับทางด้านข้าง นี่มั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทางแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวแคป S ของเราบอกได้เลยอุปกรณ์ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ ในส่วนของตัวแคป S อย่างที่เพื่อนๆได้ชมในส่วนของสเปครถนะครับ ที่ผมได้แนะนำไปเบื้องต้นแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับ เด็ดดวงแน่นอนนะครับ แบบนี้เลยจัดทรงพร้อมโปรแม็คซิ่งของแถมครบ ไม่ต้องจ่ายแล้วนะครับ จ่ายแค่ 9,900 บาทวันรับรถเท่านั้นเองนะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของในส่วนรถของตัว อีซูซุทุกรุ่นนะครับนี่สามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับ สุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์แน่นอนนะครับ ออกรถเป็นเรื่องง่ายดันเอกสารทุกเคสส่งมอบกันถึงหน้าบ้าน ต้องผมคนเดียวเท่านั้นนะครับ สุพจน์คนน่ารัก ทักเข้ามาหาผมได้ โทรเข้ามาหาผมได้นะครับ ฝากเบอร์ไว้ด้วยนะครับ 0819713914 นะ แล้วพบกันในรีวิวรถรุ่นต่อไปในส่วนของ Isuzu ทุกรุ่นนะครับ แต่งซิ่งแบบไหนเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้คันนี้พร้อมที่จะไปส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ใกล้ไกลไปหมดนะครับ นี่ไปกับ600กว่าโลนะครับ สามารถที่จะไปส่งถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปส่งให้กับลูกค้าก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ